สวัสดีครับนะฮะวันนี้อยู่กับผมคิดดีพรรณรัตน์1999 นะครับผมนะวันนี้ผมมีรถเบนซ์1คันมาให้ชมนะฮะเป็น C200 นะฮะบอดี้202นะครับคันนี้ต้องบอกเลยว่า 1 เดียวในรุ่นนะครับผมนะ ปี 1997 นะฮะราคาที่ผมเปิดขายวันนี้อยู่ที่ 107,000 บาทเท่านั้นนะครับนะย้ำเลยนะหนึ่งเดียวในรุ่น เดี๋ยวมาดูรอบนอกกันนะฮะว่าสภาพนี้นะฮะ จะดูดใจนะฮะท่านผู้ชมได้ขนาดไหน เดี๋ยวมาชมกันไปกันเลยครับ นี่นะฮะตัวรถเป็นสี เทานะฮะ นี่นะฮะ สวยๆเลยนะครับผมนะ นะฮะรุ่นย่อยของเขาเป็นตัวคลาสสิกนะครับผมนะ นี่นะฮะ มีคิ้วกันชน แล้วก็คิ้วรอบคันนะฮะ ตัดเป็นสีเทาเข้มสวยๆเลย นะครับผมนะล้อแม็กของเขาต้องลายนี้เลยนะ ต้องลายนี้เลยนี่นะครับผมนะ ดูผิวก่อนนะฮะ ดูผิวดูเหลี่ยมนะฮะคมกริบเลย คือเอาเป็นว่า จากสภาพที่ผมดูนะฮะเอาไปในใช้งานได้เลยแล้วที่สำคัญนะฮะลูกค้า คุณสามารถวิ่งทางไกลได้ สบายๆเลยนะครับผมนะ เช่นไปภูเก็ตหาดใหญ่นะฮะใช้ชีวิตประจำวันได้สบายๆเลย นี่นะครับผมนะกับบอดี้สวยๆนะฮะ โอ้โหนะใครที่หลงไหลในรถคลาสสิกนะฮะ C200 คันนี้ถือว่า เป็นรถที่น่าเก็บสะสมมากนะฮะ นะ รถสไตล์พวกนี้นะฮะไม่ใช่ว่าเก่าแล้วเก่าเลย เก่าแล้วมีอนาคตมากๆนะครับผมนะ เก่าแล้วเก่า ดูนะฮะดูทรงดูไฟท้ายดูโลโก้ดูคิ้วต่างๆนี่นะฮะอย่ามองข้ามนะโลโก้ไม่เคยแกะเลยนะ ตั้งแต่ออกป้ายแดงมาเพราะฉะนั้นนี่สีนี่นะฮะ สีเนี่ยครับสีเดิมๆแห้งๆจากโรงงานเลยนะฮะ มีที่ทำมานะน่าจะเป็นกันชนหน้าหลังเท่านั้นเองนะฮะ ขอดูข้างในเลยดีกว่า โอ้โหว้าวเลยนะครับผมนะ นี่คือในรถยุค 90 นะฮะดูสภาพ รถปี 97 นะฮะดูสภาพนะฮะ ไล่มาเลยจากเบาะ แผงประตูคอนโซลพวงมาลัย ลายไม้ นี่นะฮะดูสภาพรถปี 97 นะถือว่าเจ้าของเดิมรักษารถได้ค่อนข้างดี อย่างที่ผมบอกนะฮะ ย้ำอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะฮะ1 ใน 100นะครับผมนะ ที่เขาบอกว่าหนึ่งเดียวในรุ่นนั่นเอง นี่นะครับผม ว้าวเลยนะฮะ ไม่ใช่แค่ภายในสะอาดนะ ลูกค้าสังเกตดูเบาะ ดูแผงประตู นะแล้วก็ดูลายไม้ ดูพวกอุปกรณ์ต่างๆนะที่ติด เดิมมาจากรถนะฮะ อันนี้คือสวยเดิมนะฮะไม่ใช่สวยทำนะครับนะต้อง ดูพวกอุปกรณ์ของเขาดีๆนี่นะฮะดู สวยเดิมนะไม่ใช่ว่าสวยแล้วเอามาทำเอามาปั้นใหม่ไม่ใช่นะครับผมนะ นี่นะฮะไฟหน้าไฟมุมหน้ากระจังโลโก้ดาวลอยไม่เคยเปลี่ยน นี่นะดูสีใสๆเลย นะ กระจกทุกบานนะฮะตีตาเบนซ์หมดเลยไม่เคยเปลี่ยนแม้แต่บานเดียว ต้องใช้คำว่าหาไม่ได้แล้วนะฮะลูกค้า นี่นะฮะดู นะฮะ บันไดไม่มีแตก ข้างเบาะนี่สำคัญ นะฮะชิ้นเล็กชิ้นน้อยอยู่ครบหมดเลย นะ ตัวนี้มีม่านหลังด้วยนะครับผมนะ กระจกไฟฟ้า4บานกระจกมองข้างปรับซ้ายขวา เสน่ห์ของ C200 นะฮะ บอดี้202จะดูนะฮะ มันจะมีคิ้วอยู่ที่ คอนโซลหน้าที่เป็นลายไม้ เป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยนะสวยๆเลย นะฮะ ฝั่งทางนี้ก็แจ่มเลย มันจะมีชิ้นเดียวนะตรงนี้ที่เห็นอยู่อันนี้เดี๋ยวจัดการให้นะ อันนี้ก็คือแตก ไม่เป็นไรชิ้นเดียว เดี๋ยวจัดการให้นะ รถปีขนาดนี้ไม่มีแตกเลยนะฮะมันก็ ไม่น่าจะใช่นะครับผมนะ ต้องมีบาดแผลกันบ้างนะครับผมนะ แต่โดยรวมนะคันนี้ แจ่มมาก โอ้โหนะฮะ เห็นคานหน้านี่นะฮะรู้สึกแบบสดชื่นมากเลยนะถ้าเห็นคานหน้า สวยๆเดิมๆสติกเกอร์อยู่ครบๆแบบนี้ นี่นะ มันเป็นอะไรที่มีความสุขมากๆสำหรับ สายรถคลาสสิกยุค 90ดูนะฮะดูความเดิมห้องเครื่องเดิม นี่นะฮะเครื่องเดิมๆเลยนะไม่เคยติดแก๊ส แล้วที่สำคัญนะผมไม่ล้างด้วยปล่อยให้สวยแบบธรรมชาติแบบนี้เลย ดูนะฮะ กันร้อนมีขาดบ้างเล็กน้อย ฝากระโปรงเดิมๆนะ เดิม เดิมมากๆ นะเอาเป็นว่า ผมให้ทุกท่านมาดูตัวจริงดีกว่า นะ มั่นใจเลยนะถ้าไม่ซื้อนี่นะถ้าไปจองเนี่ย นอนไม่หลับอย่างแน่นอน ขอเปิดราคาอีกครั้งหนึ่งนะฮะสำหรับ C200 ปี 1997 W202 นะเกียร์ออโต้ นะฮะราคาอยู่ที่ 107,000 ขายเงินสดนะฮะ ใครอยากจะมาชมตัวจริงก็สามารถ มาชมได้เลยที่ถนนรามคำแหง 164 นะเปิดทุกวันนะฮะ สายด่วนเลยนะใครใจร้อนนะ 081-519-8985 เบอร์พี่พันธ์ นะฮะก็ขอฝากไว้ด้วยในคลิปนี้นะฮะไว้เจอกันคลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ